ภูมิมนุษย์ มีรูปมีนามไง
ครับ เราสวดมนต์แผ่เมตตาให้พวกเขาเราจะได้อะไร
ก็ได้อะไรพวก
ได้พวก
เราพี่ไปที่ไหนเราก็ได้พวกนะ พวกนั้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเราอะ
ครับ
เราเกิดคนเดียวได้ไหม หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาตั้งแต่ เจอท่านครั้งแรกนะ ท่านบอกสร้างบารมีกับมนุษย์หรือ วิญญาณนะ มันจะได้มากกว่าที่ไปสร้าง ที่เขาสร้างเยอะแยะนะ ตัวสร้างเยอะแยะเขาได้บุญนานแค่ไหนอ่ะ
ตามวัตถุนะฮะที่อยู่
2,000 ปี
ครับ
2,000 ปีก็ไม่ได้แล้ว แต่ไอ้วิญญาณที่มันตกค้างวิญญาณที่มันไม่เข้าใจ
ครับ
หรือวิญญาณที่อยากพร้อมที่จะเกิดเนี่ย มันมาสวดกับเรานะมันมา รับอายุจากเรานะซึ่งมีรูปมีนามเนี่ย
เราไปช่วยชีวิตมันก็มีบุญคุณต่อกัน
ถูก ให้บุญโดย ความสุขเนี่ยมันมากกว่า เราให้ทานด้วยมนุษย์ด้วย
ครับ
อย่าลืมว่าเขาเปลี่ยนภูมินะ เขาจำได้เขาจำเราได้ไหม
ครับ
โอ้จำได้ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติก็ยังจำได้ หน้าตาเราเปลี่ยนไปก็จริงแต่ก็จะจำได้
ครับ
เพราะมันจิตเดิมไง จิตมันตัวเดิม แต่ธาตุมัน <laughs> ตัวใหม่ โดยกรรม บางคนก็เป็นหญิงบางเป็นชาย